คิมเบอร์ลี่หัวใจจะวาย คิดหาวิธีป้องกันตัวเองเป็นฉากๆ หลังมีคนย่องเข้าบ้านกลางดึก ก่อนรู้ความจริงสุดพีค แฟนๆ อ่านข้อความไปด้วยความเอ็นดู หลังนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่คาดโทษสามีหมากปริญออกสื่อ หลังหนุ่มหมากกลับถึงบ้านกลางดึกโดยไม่โทรบอกกันก่อน ทำเอาสาวคิมที่นอนอยู่บนห้องนอน และเข้าใจว่าสามีจะกลับถึงบ้านตอนหกโมงเช้าอย่างที่บอกไว้ คิดไปต่างๆ นานาว่าตัวเองถูกผีหลอก หรือมีโจรบุกขึ้นบ้านหรือเปล่าพร้อมคิดหาวิธีป้องกันตัวเองเป็นฉากๆ ตามสัญชาตญาณนักแสดง แต่พอรู้ความจริงถึงกับต้องเฉ่งสามีออกสื่อ โดยสาวคิมได้โพสต์ภาพและข้อความคาดโทษสามีผ่าน Instagram Story ระบุว่า น่ากลัวกว่าผีและโจรคือสามีที่กลับบ้านตีสอง จริงๆนางต้องเสร็จงานหกโมงเช้า ไม่โทรมาบอกก่อนด้วย เอาสิ หัวใจแทบวาย ตอนนางขึ้นบันไดมานี่คิดวิธีป้องกันตัวเป็นฉากๆ สัญชาตญาณนักแสดงที่ไม่เคยเล่นบู๊ทำงานอย่างบ้าคลั่ง รอตื่นก่อนโดนสวดอีกรอบแน่